สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยนะคะหรือ support ทางตรงตามนี้เลยนะคะแล้วก็ add ไลน์มาบอกแม่หมอด้วยนะคะนะคะเอาละค่ะค่ำคืนนี้นะคะเป็นวันเกิดนะคะวันเกิดหนึ่งขวบของช่องแม่หมอนั่นเองนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะนะคะเราก็เลยนำไพ่นะคะอันนี้เปิดหน้าไพ่เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดใบให้กับทุกคนเราก็เลยตั้งชื่อแรนดอมว่าเปิดประตูดวงชะตา นะคะเปิดประตูดวงชะตาทั้งนะคะทั้งสี่ธาตุเปิดประตูดวงชะตาทั้งสี่ด้านสี่ธาตุนะคะดินน้ำลมไฟนั่นเองนะคะดินน้ำลมไฟเปิดประตูดวงชะตาของคุณณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะเราเอาแม่มาเลยค่ะแม่ธรณีนะคะพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพนะคะเอามาทุกแม่เลยนั่นเองนะคะเปิดประตูนะคะเปิดประตูดวงของคุณนั่นเองนะคะมาค่ะนะคะสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณประตูดวงของคุณกำลังจะถูกเปิดออกและประตูบานใดจะถูกปิดนั่นเองนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะเปิดประตูดวงของคุณขึ้นศักราชใหม่นะคะขึ้นศักราชใหม่อีกไม่กี่วันนี้นั่นเองนะคะทุกคนนะคะภายในสี่วันนี้หรือภายในเจ็ดวันนี้นะคะเปิดประตูดวงของคุณประตูบานใดจะถูกเปิดออกและประตูบานใดดวงชะตาของคุณจะถูกปิดออกค่ะนะคะ ปิดทับตายเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะประตูทางด้านการเงินและความรัก Lucky in Love and Lucky in Game นี่คือหก นะคะประตูแห่งความรักนะคะชาวมิถุนก็ได้นะคะและนี่คือราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะประตูแห่งด้านการเงินของคุณจะถูกเปิดออกความรักความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะนะคะคุณจะเจอผู้ชายที่มาสร้างความสุขให้กับคุณคุณเป็นคนที่เก่งงานเก่งเงินนะคะเป็นนักธุรกิจนะคะรู้จักการเจรจาและก็เป็นแม่ที่ดีของลูกนั่นเองนะคะไม่ว่าคุณจะเข้ามาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ำคืนนี้ประตูดวงของคุณกำลังจะถูกเปิดออกประตูดวงสิ่งใหม่ๆนะคะณช่วงเวลานี้ให้คุณนะคะ สร้างฐานบุญไว้เยอะๆ เพราะช่วงนี้เป็นยุคเก้าจะเข้าสู่ยุคเก้าในปีที่สองของยุคเก้านั่นเองค่ะ และต่อไปนี้จะเกิดสิ่งใดกับคุณช่วงเวลานี้สถานการณ์ตอนใดตอนนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือเก้า นะคะ เก้านะคะ The Hermit The Hermit ก็คือเลขเก้านั่นเองนะคะ ก้าวหน้ายุคเก้าแล้วก็ก้าวหน้ายุคเก้าก้าวหน้านั่นเองนะคะนะคะ อาจจะเป็นคนเกิดเดือนนะคะ เกิดเอ่อเดือนกันยายนก็ได้นั่นเองนะคะ หรือว่าเดือนไหนก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือ The Hermit ให้คุณสร้างฐานบุญ ทุกคนเราพูดไปโดยที่ The Hermit ออกมาทีหลัง คุณต้องเร่งสร้างฐานบุญ ประตูบุญของคุณกำลังจะถูกเปิดออกประตูบุญทางด้านการเงินเนื่องจากผลบุญบารมีของคุณมันกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับภายในปีหกแปด ใครที่ นะคะ รอบอายุ เราเป็นคนที่ดูศาสตร์ทางด้านสากลและไพ่ไทยด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าใครทักมาหรือว่าดูดวงกับแม่หมอจะรู้ว่าเอ้ยศาสตร์ทางไทยมันจะต้องตกอะไรตกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะเร่งทำบุญสร้างฐานบุญ เราบอกเลยว่าถ้าคุณเจอศึกหนัก หนักก็จะกลายเป็นเบานั่นเองนะคะ นี่คือ The Hermit นะคะ การเรียนรู้เข้าใจตัวเองนั่งสมาธิสร้างฐานบุญถ้าไม่แม่หมอไม่มีตังจะได้เดินทางไปไหนได้ไหม อยู่กับบ้านสวดมนต์นั่งสมาธิ และก็สวดคาถายอดพระกันไตรปิฎก นะคะ แล้วคุณจะมีความสุขเลย นั่นเองแล้วก็แผ่เมตตานะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณเป็นนักบวช คุณสามารถออกบวชได้เลยนะคะ นะคะ ทำรักษาศีลห้าก็ได้ค่ะ รักษาศีลห้าจะดีที่สุดนั่นเองค่ะ ช่วงเวลานี้ ช่วงดวงเมือง ดวงเมืองกำลังเปลี่ยนผ่าน นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณกำลังจะได้ออกหลุดพ้นออกจากนะคะ สถานการณ์ สถานการณ์ที่คุณกำลังเจอ นี่คือแสงสว่างของคุณ นี่คือหกดาบการพัฒนาตัวเองเมื่อคุณเรียนรู้เข้าใจศึกษาตัวเอง สิ่งหลายๆที่คุณเจอสิ่งที่มันหนักหนาสาหัส แสงตะวันแห่งวันใหม่กำลังเกิดขึ้นเหมือนคุณกำลังจะได้ออกไปโบยบิน สู่ชีวิตที่แท้จริงของคุณนั่นเอง นี่คือประตูนะคะ ประตูสวรรค์กำลังเปิดให้คุณได้รับ ประตูดวงของคุณ ประตูดวงชะตาของคุณนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งใหม่ๆหกดาบนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะได้โบยบินในปีหกแปด อิสระแบบฟรีดอมนั่นเองค่ะ ทุกค ขอบคุณค่ะ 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 แล้วนี่อะไรคะ การ การงานของคุณเจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า การงานของคุณ คุณจะเจองาน งานที่คุณไม่เคยจับ หรือเป็นงานที่ท้าทายก็ได้นะคะ เหมือนแม่หมอไปเป็นวิทยากรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นงานท้าทายเหมือนกันนั่นเอง คุณจะได้เจองานแบบนี้แหละค่ะนะคะ และมันจะนำพาให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ ยิ่งคุณพัฒนาตัวเองให้เหนือชั้นกว่าคนอื่น ประตูแห่งความสำเร็จ ประตูแห่งดวงชะตาของคุณก็จะได้เปิดได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะต้องเรียนรู้นั่งสมาธิเข้าใจตัวเองนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ การนอนไม่หลับนะคะ เก้าดาว ช่วงเวลานี้นะคะ คุณได้เจออะไรใหม่ๆ มันเป็นงานที่ท้าทายหรือเจออะไรที่มันทำให้คุณนอนไม่หลับ ความเป็นกังวลบางทีนะคะ การนอนไม่หลับนะคะ ก็สวดมนต์ค่ะ เราบอกเลย เพราะว่าเราเคยเจอสิ่งนี้มา เราก็เลยรู้นะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพนะคะ ถ้าก้าวดาบขึ้นมาบางคนไม่สบายอยู่นะคะ ให้ไปหาหมอแล้วคุณจะเจอหมอที่ถูกนะคะ ที่ถูกแล้วก็รักษาโรคคุณได้ นั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นโรคร้ายแรงขนาดไหนก็ตามนะคะ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ ประตูดวงชะตาของคุณกำลังเปิดให้คุณได้เจอหมอดี ยาดีสำหรับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 และนี่ถ้า คุณมีปัญหาคิดมากในเรื่องครอบครัว เรื่องลูกของคุณนับจากนี้ถ้าใครมีลูกเอาคนที่สมรสก่อนนะคะ ถ้าใครมีลูกคุณกังวลเรื่องลูก คุณก็จะปลดล็อกเรื่องกังวลเพราะลูกของคุณนะคะ จะกลับมามีความสุขทับสร้างไม่สร้างความทุกข์ความอ่อมความยมให้คุณแล้ว และที่สำคัญถ้าใครเป็นโสดคุณจะเจอคนที่ใช่นั่นเองนะคะครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ใครปรารถนาจะได้แต่งงานคุณจะได้แต่งงานค่ะ เพราะมันขึ้น The Lover นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ ยังไงคุณก็ได้นะคะ ในปี หกแปด คุณจะได้เจอรักแท้แน่นอนค่ะ เลือกเยอะๆนะคะ เลือกคนที่ใช่ ไอโทสพ่อแม่รัศมีโชว์เลยค่ะ reference ให้พ่อแม่รัศมีดูได้เลยค่ะนะคะ ว่าคุณอยากได้แบบไหน นั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะนี่คือประตูแห่งความสุขนั่นเองค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้ออกมาจากถ้ำแล้ว นั่นเอง ออกจากถ้ำหมายถึงว่าคุณจะได้ปลดปล่อยชีวิตตัวเองให้ได้เป็นอิสระม้าสีหมอกมารับคุณ นี่คือ Knight นะคะ นี่คือ Son of Swords นะคะ อัศวิน อัศวินถือดาบนะคะ ความสุขคุณจะได้เป็นผู้นำสิ่งต่างๆ ประตูสวรรค์เปิดให้ทางให้คุณแล้ว นี่คือประตูดวงชะตาของคุณ ประตูทางด้านการงาน และการเงินความสุขต่างๆ ที่คุณปรารถนาคุณจะได้ นั่นเองและมันจะมาเร็วมากนั่นเอง เพราะขึ้น Son of Swords นั่นเองนะคะ อัศวินถือดาบนั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานคุณเป็นคนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ คุณเตรียมตัวไว้เลยค่ะ ชีวิตคุณจะเริ่มรุ่ง รุ่ง รุ่ง จนถึงปีม้านั่นเองนะคะ จนถึงปีม้า ปีม้า ปีมะเมียใช่ไหมคะ ปีม้า ปีมะเมีย นั่นแหละค่ะ ดวงชะตาคุณจะรุ่งถึงตรงนั้นเลยค่ะ ดวงคุณกำลังจะรุ่งนะคะ แล้วนี่คือ The Chariot The Chariot ก้าวไปสู่เป้าหมายของคุณ ก้าวไปสู่เป้าหมายที่คุณปรารถนา บางคนจะได้เดินทางนะคะ ถ้าการเดินทางจะทำให้ประตูนะคะ ดวงชะตาของคุณเปิดมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับที่ดวงชะตามันจะเปิดได้อย่างไรเล่านะคะ ต้องออกไปข้างนอก แล้วสมมุติว่าคุณเดินทางไปตรงนี้ คุณก็ลองลองไปอีกทางหนึ่งดูนะคะ แล้วคุณจะได้เจออะไรใหม่ๆ นั่นเองนะคะ เป้าหมายของคุณนั่นเองนะคะ นะคะ เป้าหมายคุณตั้งเป้าหมายไว้ว่าปีหกแปดเนี่ยดวงการดวงเมืองเปลี่ยนเนี่ยชะตาคุณก็เปลี่ยนไปด้วย แล้วเป้าหมายคุณตั้งไว้หรือยังไปต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ คุณจะต้องเดินทาง การงานทำให้คุณได้เดินทาง ใกล้ๆก็ต้องเดินทางค่ะ ไม่ว่านะคะ สมมุติเหมือนแม่หมออย่างเงี้ย เป็นแพทย์เป็นจิตวิทยาหรืออะไรก็ต้องเดินทาง การเดินทางจะทำให้คุณไฟในชีวิตของคุณกำลังจะชุกลุกโชติช่วงชัชวาลนะคะ แล้วคุณก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณมีลูกน้องที่คอย support ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณไม่ว่าคุณจะดีลเจรจากับใคร ก็ประสบความสำเร็จถ้าคนเป็นมีครอบครัวนะคะ ถ้าคุณลูกคุณคุณพาลูกคุณไปสอบ ลูกคุณจะสอบติดนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะ คุณจะได้รับประตูบานใหม่ของคุณได้เปิดแล้ว ประตูแห่งดวงชะตาของคุณนั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือความสำเร็จ นี่คือหกนะคะ หกไม้เท้า หกไม้เท้าชื่อเสียงของคุณนะคะ จะโด่งดังกังวานหรือชื่อเสียงธุรกิจการงานของคุณจะได้รับนะคะ ความชื่นชมนะคะ สมมุติว่าแบรนด์ของคุณกำลังผลิตอยู่ แต่อยู่ดีๆ มันเป็นแบรนด์ที่ลุกขึ้นมานะคะ เมื่อคุณปรับลุคปรับแบรนด์ของตัวเองให้ดีขึ้น สินค้าของคุณก็เป็นที่ถูกตาต้องใจของคนอื่นนั่นเอง นั่นนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะนะคะ นี่คือหกไม้เท้านั่นเองนะคะ ความสำเร็จทางด้านการงาน ประตูของการงานของคุณกำลังจะเปิดให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ ชื่อเสียงโด่งดังมาเลยค่ะ เลิกอ่อมเลิกยมนะคะ เก้า เก้าดาบ เก้าดาบก็แค่โอ้ยนอน นอนดูซีรีส์แล้วนอนไม่หลับแค่นั้นพอค่ะ เพราะฉะนั้นชีวิตคุณประตูใบใหม่ ประตูบานใหม่ของคุณกำลังจะเปิดออกแล้วนั่นเองตั้งแต่คุณเข้ามาดู มันก็เริ่มเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนผ่าน มารับพลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือจัดเมนต์เหมือนคุณเป็นหนอนผีเสื้อ แล้วคุณกลายเป็นผีเสื้อแล้ว ผีเสื้อที่ออกมาจากหนอน เห็นไหมคะ นี่คือชีวิตของคุณ คุณปรารถนาสิ่งใดเล่านะคะ คุณเหมือนผีเสื้อที่ออกมาจากหนอน นั่นเองชีวิตที่โดนกักขัง คุณเห็นไหมคะ ตัวตนของคุณที่โดนบล็อกชีวิตไว้ และนี่คือจัดเมนต์นะคะ คำพิพากษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำพิพากษาจากเจ้าเกณฑ์ชะตา นี่คือประตูดวงชะตาของคุณกำลังเปิด เปิดแน่นอน เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้เมื่อไหร่ นั่นคือแสดงว่าประตูดวงชะตาของคุณได้เปิดให้คุณได้เห็น นั่นเองและรับโอกาสนี้ไป คุณกำลังจะปลดล็อกออกจากปัญหาอุปสรรคที่รุมเร้านั่นเองค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 และนี่คืออะไรคะ ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ๆ หนทางเส้น เส้นทางสายใหม่ของคุณ เส้นทาง คุณกำลังมองหาธุรกิจ ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ธุรกิจการค้าพาณิชย์ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ หรือคุณกำลังลงมือลงแรงทำอะไรนั่นเองนะคะ นี่คือสามไม้เท้า คุณจะประสบความสำเร็จธุรกิจโรงงานการค้าพาณิชย์ของคุณสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณปรารถนาจะให้คุณมีธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ คุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะนะคะ ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ถ้าใครนะคะ รับราชการ คุณจะได้ประดับยศได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งโอกาสทางดีๆ มาถึงคุณแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือคิงนะคะ นี่คือชาร์ตนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชีค เขาเรียกว่าอะไรนะคะ คน คนดูไบ หรือว่าชีคหรือชาร์คคะ ที่เป็นราชาค่ะนะคะ ชีคสิ ใช่ไหมคะ นะคะ นี่คือคิง คิงถืออะไรคะ คิงถือเหรียญ แล้วเกิดมาคู่กัน คุณเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะ คู่บุญคู่บารมี การงานของคุณจะเจริญรุ่งเรือง คุณเป็นคนรวยนะคะ นับจากนี้คุณจะกลับมารวยอีกครั้ง คุณเป็นคนหาเงินเก่งนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงโสดนะคะ คุณจะมองหาผู้ชายที่มีลักษณะคล้ายคุณ มีลักษณะเหนือกว่าคุณ รวยกว่าคุณเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แฟนของคุณจะนำพาโชคลาภมาให้คุณ และคุณก็เป็นดวงที่หนุนสามีของคุณนั่นเองค่ะ ชีวิตการงานของสามีของคุณจะต้องควบคู่ไปกับคุณด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งสุดสำเร็จค่ะนะคะ ชีวิตของคุณนับจากนี้ประตูทางด้านการเงินเปิดออกก่อนให้คุณได้ทุกคนทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เตรียมตัวเฉลิมฉลอง เตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆ นี่คือสามถ้วยคุณจะได้แต่งงาน ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงาน คุณจะเจอคู่โซเมต เนื้อคู่ที่แท้จริง ด้ายแดงกำลังหากันเจอ นั่นเองค่ะ นิ้วก้อยที่เกี่ยวด้ายแดงมาจากอดีตชาติ กำลังหาคุณเจอนั่นเอง บางคนจะได้เจอกันในสถานที่ทำงานที่อาจจะไปงานแต่งงานเลี้ยงฉลองแล้วมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่บางคนความสุขจะกลับมาหาครอบครัวคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง คุณจะไม่มีคำว่าอ่อม คุณก็จะไม่มีคำว่ายม เป้าหมายของคุณมาถึงคุณแล้ว ปีนี้ปีหกแปดยิ่งใกล้นะคะ ดวงเมืองเข้าเท่าไหร่ ดวงชะตาคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนในทางที่ดี ดีและดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ประตูดวงชะตาของคุณเปิดให้คุณได้เห็นนั่นเองค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณมุ่งมั่นจะทำอะไร คุณก็จะทำให้สำเร็จเด็ดขาดนั่นเอง บารมีของคุณ ประตูความสำเร็จ ประตูบารมี ประตูแห่งด้านการเงินของคุณเปิดออกแล้วสำหรับคุณผู้หญิง ทั้งบารมีทั้งการเงินมาพร้อมกันนะคะ ไม่ว่าคุณลงมือทำอะไรนะคะ มันจะสำเร็จภายในปีนี้ มันจะเป็นรูปเป็นร่าง มันจะเป็น step step แล้ว step ของคุณ คุณจะขอบคุณชีวิตคุณที่โอ้โห ฉันมีช่วงนี้ ฉันเริ่มมีความสุข เริ่มมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะ ประตูนะคะ ทางด้านความสำเร็จ ประตูทางด้านเงินทองของคุณเปิดออกแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน ทุกคน นี่คือคุณจะมีแต่ความสุข ความทุกข์จะไม่มี ความอ่อมความยมกับไม่มี ไม่มีในพจนานุกรมของคุณอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะคะ ไม่มีในพจนานุกรมของคุณอีกต่อไปแล้วสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณจะได้เจอคู่ที่ดี ถ้าเป็นผู้หญิง นี่คือนะคะ นี่คือราชินีถือดาบ และนี่คือราชินีถือถ้วย ราชินีที่พร้อมที่จะเป็นแม่ คุณมีพรสวรรค์นำพรสวรรค์ของคุณออกมาค่ะ คุณมี sixth sense ด้วยซ้ำนะคะ จงเชื่อมั่นมั่นใจในตัวเอง คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ นี่การประตูนะคะ ประตูดวงชะตาของคุณมาเสริมทับให้คุณได้เข้าใจนั่นเองว่าดวงชะตาของคุณกำลังเปิดให้คุณได้รับนะคะ ทางด้านการเงินให้สำเร็จเด็ดขาดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ แล้วลูกของคุณถ้านะคะ ราชินีถือถ้วย คุณปรารถนานะคะ อยากให้ลูกคุณประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่เป็นแม่ที่รักลูกมากๆ ถ้าคุณปรารถนาจะมีเบบีนะคะ คุณได้แต่งงานแน่แล้วคุณจะได้มีเบบีแน่นอน แต่ถ้าคุณที่มีครอบครัว ครอบครัวของคุณลูกของคุณนับจากนี้นะคะ จะอยู่ใน control สิ่งที่คุณปรารถนา คุณอยากให้ลูกคุณเป็นเด็กดีอะไรก็ตามแต่ลูกของคุณจะนำพาข่าวดีมาให้คุณนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ประตูแห่งโชคชะตาของคุณได้เปิดออกแล้ว นี่คือเลขสิบสาม The Death นะคะ นี่คือประตูแห่งสวรรค์ ประตูแห่งเส้นชัยของคุณ โลกใบใหม่ โลกที่แห่งความสุข โลกแห่งด้านการเงินของคุณได้เปิดแล้ว คุณเห็นไหมคะ อุ้ยสีสวยมาก นี่คือเป็นวันที่ดี เป็นวันเกิดของช่องนี้นั่นเอง แล้วช่องนี้ก็มอบเปิดดวงชะตาให้กับทุกคนนะคะ แม่หมอเมื่อไหร่แม่หมอจะเปิดดูดวง อ่า เปิดก็เปิดเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่ได้ขึ้นหน้าวอเท่านั้นค่ะนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ขอระงับไว้ก่อนนะคะ กำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ทุกคน นี่คือ The Death นี่คือสิ่งสวยมากทุกคนนะคะ เราโชว์เอาไว้ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ประตูดวงชะตาของคุณกำลังจะเปิด Congratulation สำหรับทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ณค่ำคืนนี้ แต่ถ้า แม่หมอเราดูช่วงแบบเช้าบ่ายเย็นหรือว่าได้หมดค่ะ นั่นแสดงว่าประตูดวงชะตาของคุณกำลังเปิดณช่วงนั้นนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ คุณได้เสพช่วงไหนได้ดูช่วงไหน ก็คือนั่นแหละ ประตูของคุณกำลังเปิดให้คุณได้รับโอกาสนั้น นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือเก้าถ้วยความสุขของคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ นี่คืออะไรคะ นี่คือน้ำมนต์ประทานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเห็นไหมคะ นะคะ ไม่มีอะไรจะโชคดีมากกว่าเก้าถ้วยนะคะ นี่คือน้ำมนต์แสงสว่างนะคะ น้ำมนต์ที่เป็นทองคำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้คุณได้รับนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าไปถ้าเป็นอิสลามเขาจะเรียกว่าไปทำอะไรนะคะ ที่ซาอุดิอาระเบีย นี่แหละค่ะ ความสำเร็จของคุณ การที่ได้ไปตรงนั้น นะคะ ไปนิกะใช่ไหมคะทุกคนไปนิกะตรงนั้นคือคนที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือเก้าถ้วยนะคะ ความสุขคุณจะกลับมาอีกครั้งเตรียมเฉลิมฉลองไม่ฉลองได้ไงคะ นี่คือสามถ้วยนั่นเองค่ะนะคะ ชีวิตคุณนับจากนี้ปีหกแปดมันจะดีขึ้นดีขึ้นเข้าสู่ยุคเก้าแต่คุณจะต้องตระหนักเข้าใจ อย่าหลงละเลงในความสุขให้คุณเข้าใจว่าฉันเคยเจอนะคะ สิ่งนี้มาทุกมานะคะ เดี๋ยวสุขก็ไป สุขมา เดี๋ยวทุกข์ก็ไป ต้องเข้าใจแบบนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคน สามดาบนะคะ ความอ่อมความยมนะคะ ให้คุณเข้าใจสามดาบเนี่ย บอกมาเตือนแม่หมอพูดก่อน แต่แม่หมอไม่ได้ดูไพ่นะ แบบสับไพ่แล้วนะทุกคน แล้วแม่หมอพูดก่อน สามดาบเพื่อให้คุณได้ตระหนัก ให้เข้าใจอย่าหลงละเลงในอำนาจ อย่าหลงละเลงในวาสนานะคะ ให้เข้าใจสัจธรรม คุณเคยเจ็บมาเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ ทุกคน ทุกคน หน้าเราร้อนไปหมดแล้วทุกคน นี่คือให้ตระหนักและเข้าใจ ทุน ทุกคน ทุกคน เดี๋ยวเราจะบอกว่าทำไมเราถึงตื่นเต้น ทำไมเราถึงตกใจ มันน่ามหัศจรรย์มาก มันน่ามหัศจรรย์มาก ความสำเร็จถ้าเป็นผู้หญิง คุณจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งธุรกิจการงานนับจากนี้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง Lucky in Love and Lucky in Game ถ้าคุณเป็นผู้หญิงวาสนาของคุณมาถึงจุกๆ คุณที่เป็นม่าย คุณจะได้เจอผู้ชายที่โคตรร่ำรวยเลยนะคะ โคตรร่ำรวยอาจจะมีอายุต่างกันกับคุณ อาจจะน้อยบ้าง หรือว่าอายุเท่ากันก็ตามแต่ อาจจะเป็นผู้ชายต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ และนะคะ และที่สำคัญการงานคุณจะโดดเด่น คุณจะได้มีการเข้าสังคมมากขึ้น นะคะ เนี่ยค่ะ คุณจะมีการเข้าสังคมแล้วคุณจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่ง คุณจะมีออร่า คุณจะมีออร่า คุณจะสวย คุณจะ perfect มากขึ้นกว่าเดิมร้อยเท่าพันเท่านะคะ แล้วคุณจะเข้าใจโลกมากขึ้น คุณจะมีเล่ห์เหลี่ยมมากขึ้น คุณจะซ่อนนะคะ คม คุณจะซ่อนคม ไว้ข้างใน ซ่อนดาบไว้ข้างใน ใครมาแบบไหน คุณก็จะรับรู้นั่นเอง และที่เราตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ไหมคะ นี่คืออะไรคะ ตอนที่เราเปิดสี่บาน คุณเห็นสี่บานแรกไหมคะ ที่บอกดินน้ำลมไฟ นี่คือราชินีถือถ้วย นี่คือราชินีถือไม้เท้า นี่คือราชินีถือดาบ นี่คือราชินีถือ เหรียญ ออกลาเป็น เป็นประตู เป็นประตูเทวีโชคนั่นเองนะคะ ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ แล้วออกราชาคือราชาถือเหรียญ ถือเหรียญเลยค่ะ ราชาถือเหรียญออกองค์เดียวเฉยเลย ออกนะคะ ราชาออกราชาแค่คนเดียวนะคะ ความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือประตูดวงชะตาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณจะได้เจอคู่ครอง นะคะ คู่ของครอบครัวของคุณจะกลับมีมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งไพ่ร้ายมี มี มีแค่อันเดียว วาสนาของคุณแท้ๆ เกิดมาเอ้ยมีแค่มีมีค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เตือนว่านะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความอ่อมชมดุมสามดาบนี้ถามว่าหนักไหม มันก็หนักเรื่องความรัก เรื่องความรักสามดาบนะคะ คุณจะปลดล็อก แล้วก็อันนี้ความเป็นกังวลเก้าดาบ คือความเป็นกังวลความไม่สบายกาย แล้วมันทำให้ไม่สบายใจด้วยนั่นเองนะคะ แต่คุณจะเจอยาดีสิ่งต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Lover นะคะ คุณจะได้ช้าสุดเรื่องความรักนะคะ คุณจะเจอคนรักในเดือนมิถุนายนช้าสุดนะ คุณจะเจอคนรักในเดือนมิถุนายนนั่นเองค่ะ และถามว่าคุณจะได้แต่งงานไหม คุณ จะคุณจะได้แต่งงานช่วงเดือนพฤศจิกายน ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ อันนี้ดูคร่าวๆนะคะ และไพ่นี้นะคะ ให้คุณเซฟไว้ เพราะมีไพ่ที่แบบว่าไม่ใช่ไพ่ร้ายนะคะ คือไพ่อาจจะแบบสามดาบกับเก้าดาบแค่นั้นเอง นอกนั้นโคตร perfect นะคะ ประตูบุญประตูบารมีประตูดวงชะตาของคุณได้เกิดแล้ว และที่สำคัญวันนี้เป็นวันดี ถ้านะคะ คุณมีอุปสรรคคุณดูนะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่มาแล้ว และที่สำคัญสิ่งที่เราอยากจะบอก ไปเอาน้ำมนต์ ถ้าคุณอยากชนะอุปสรรคปัญหา ไปเอาน้ำมนต์ที่วัดชนะสงคราม นะคะ ด้านหลังอุโบสถ ด้านหลังโบสถ์นะคะ จะมีพระสังกัจจายอยู่นะคะ ไปขอนะคะ ไปลูบท้องท่านขอทรัพย์ขอโชค ก่อนจะไปขอทรัพย์ขอโชคท่านนะคะ ถวายบุญให้ท่านก่อน แล้วคุณก็จะจะมีนะคะ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ คุณเดินเข้าประตูทั้งสี่ทิศเลยนะคะ ถ้าคุณอยู่กรุงเทพนะนะคะ แล้วนั่นแหละค่ะนะคะ จะมีท้าวจตุท้าวเวสสุวรรณ ท่านท้าววิรุฬหกวิรุฬปัก ท่านท้าวธนรสนะคะ ตรงนั้นวัดชนะสงครามนะคะ แล้วก็ไปตักน้ำมนต์ น้ำมนต์คุณจะต้องเอาอุปกรณ์ไปนะคะ แล้วก็เป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ทำวันต่อวันนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนโคตรมีความสุขกับคลิปนี้ ใครได้เจอคลิปนี้คือคุณ โอ้โห ไม่รู้จะเอื้อนเอ่ยยังไง เป็นเทวีโชคนั่นเอง เป็นเทวีโชคและคุณจงภูมิใจที่คุณได้สามีที่ร่ำรวยหาเงินเก่ง และที่สำคัญไม่มีความเจ้าชู้เลยนั่นเองนะคะ หาเงินเก่งหาเงินเข้าบ้าน ภรรยาพูดอะไรก็เชื่อภรรยานั่นเองนะคะ ให้เกียรติภรรยานั่นเองค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ